สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ ช่องมีรีวิวมาโชว์นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของผมด้วยนะครับ วันนี้ผมก็มีสาระดีๆมาฝากอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มาในเรื่องของระบบ follow me home นะครับ ระบบ follow me home นะครับ ในรถอันนี้เป็นรถ Toyota Hilux Revo นะครับ ก็เป็นระบบที่เอาไว้ ใช้ในการที่ให้ไฟหน้ารถเนี่ยส่องสว่างไปด้านหน้า เพื่อให้เราสามารถไขกุญแจหรือปลดล็อกกุญแจแล้วก็เข้าบ้านแบบมีแสงสว่างนะครับ ไฟหน้ารถจะส่องแสงสว่างให้กับผู้ขับขี่นะครับ ก็คือเราลงจากรถมานะครับ ปิดประตูล็อกรถให้เรียบร้อยเลยนะครับ ไฟหน้าจะยังคงติดอยู่ 30 วินาทีนะครับ แล้วก็ส่องสว่างไปด้านหน้านะครับ ก็จะส่องสว่างไปที่ประตู นะครับ เราก็จะสามารถมีแสงสว่างในการดูกุญแจแล้วก็ไขกุญแจได้นะครับ ส่วนวิธีที่จะทำให้ระบบ follow me home เนี่ยทำงานทำอย่างไรนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับ สมมติเมื่อเราขับรถมาจอดแล้วนะครับ มาจอดแล้ว นะครับ ที่บ้านเสร็จปุ๊บเราก็จะ ดับเครื่องแล้วก็ลงจากรถนะครับ ก่อนที่เราจะดับเครื่องก็ อันดับแรกเลยก็คือไฟ ตรงก้านไฟนี้เราบิดมา ตำแหน่งออโต้ก่อนนะครับ ตำแหน่งออโต้เสร็จปุ๊บ นะครับ เราก็ดับเครื่อง นะครับ ดับเครื่องตอนนี้ไฟยังหน้ายังติดอยู่ใช่ไหมครับ ปกติเนี่ยถ้าเรา จะ ลงจากรถเนี่ยถ้าเราเปิดประตูเลยตอนนี้เนี่ยมันก็จะไฟหน้าก็จะดับทันที แต่ถ้าเรายกก้านตัวนี้เข้าหาตัวนะครับ เหมือนต๊อปไฟสูงครับหนึ่งครั้ง นะครับหนึ่งครั้งนะครับ มันก็จะเป็นการเปิดระบบ follow me home นะครับ แล้วเราก็ลงจากรถไป ลงจากรถนะครับ แล้วก็ล็อกรถนะครับ จะสังเกตว่าไฟหน้ารถยังติดอยู่นะครับ ไฟหน้าจะยังติดอยู่ นะครับ แล้วก็ดับลง ตอนนี้ดับลงแล้วนะครับ ก็จะติดอยู่ประมาณ 30 วินาทีนะครับ ติดลง 30 วินาที เดี๋ยวผมปิดแฟลชก่อน ครับ ก็คือตอนนี้ไฟหน้าดับแล้ว นะครับ ก็ไม่ต้องกลัวนะครับว่าไฟหน้าจะติดค้างแล้วทำให้แบตหมดนะครับ ถ้าเราเปิดแบบถูกต้องนะครับ ไฟหน้าก็จะดับเองอัตโนมัตินะครับ ก็สำหรับใครที่ ขับรถกลับมาบ้านตอนกลางคืนนะครับ มืดๆแล้วก็ ไม่มีแสงสว่างนะครับ ไม่ได้เปิดไฟไว้ ไม่มีไฟอัตโนมัติเปิดไว้ไม่สามารถที่จะมองเห็น นะครับ ประตูหรือกุญแจได้อย่างสะดวกก็ใช้ระบบ follow me home นะครับ ก็อำนวยความสะดวกได้ เป็นอย่างดี นะครับ ก็วันนี้ก็นำสาระ ดีๆมาฝากกันเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องผมด้วยนะครับ ช่องมีรีวิวมาโชว์ครับ วันนี้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ